เคยเป็นไหมครับ เวลาที่ต้อง present งานสำคัญสำคัญๆแล้วรู้สึกเหมือนกำลังจะออกไปรบ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าคนฟังที่แบบ คาดหวังกับเราสุดๆ วันนี้เราจะมาแอบเปิดคู่มือลับ ที่จะช่วยให้เราชนะในทุกสถานการณ์การสื่อสารที่เดิมพันสูงๆกันครับ เราจะมาถอดรหัสกลยุทธ์จากคู่มือเฉพาะทางเล่มหนึ่งที่บอกเลยว่าอาจจะเปลี่ยนวิธีการนำเสนอครั้งต่อไปของเราไปเลยก็ได้ เรานึกภาพตามกันนะครับ เรายืนอยู่หน้าห้องที่เต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ ในมือเราเนี่ยมีไอเดียที่ซับซ้อนแต่เจ๋งมากๆ แต่แบบหัวใจมันเต้นตึกๆๆๆความกดดันมันถาโถมเข้ามาหมดเลย แล้วเราจะทำยังไงให้คนเก่งๆทั้งห้องเนี่ยทึ่งไปกับสิ่งที่เรากำลังจะพูดได้ สถานการณ์แบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะมาหาทางเอาชนะไปด้วยกันวันนี้ เคสที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ย โอ้โห เปรียบไปก็เหมือนการสู้กับบอสใหญ่ด่านสุดท้ายของโลกวิชาการเลยล่ะครับ นั่นก็คือการสอบป้องกันวิทยานิพนธ์ปริญญาโท มันไม่ใช่แค่การสอบธรรมดานะครับ แต่มันคือบทพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนมา ที่ต้องมาตัดสินกันในสังเวียนเดียว
และเราก็ไปเจอของดีมาครับ มันคือคู่มือเอาตัวรอดฉบับลับสุดยอดเลย ที่ชื่อว่าชุดแก้เกมฉบับปลอดภัย คู่มือนี้เนี่ยเขาทำมาเพื่อนักศึกษาปริญญาโทสาขาการจัดการการบินในไทยโดยเฉพาะเลยนะ แล้ววันนี้แหละครับ เราจะมาแกะรอยกลยุทธ์จากตำราเล่มนี้กันแบบช็อตต่อช็อตเลย
พร้อมกันหรือยังครับ กลยุทธ์แรกจากคัมภีร์เล่มนี้เขาเรียกว่า การป้องกันเชิงรุกครับ หรือถ้าให้พูดง่ายๆก็คือ ชิงลงมือก่อนเลย อุดทุกรูรั่วของคำวิจารณ์ ก่อนที่ใครจะทันได้อ้าปากถามซะอีก หัวใจหลักของกลยุทธ์ข้อแรกเนี่ย มันอยู่ที่เครื่องมือสถิติตัวหนึ่งครับ ชื่อว่า multiple regression ฟังชื่อแล้วอย่าเพิ่งงงนะครับ จริง ๆ แล้วมันก็เหมือนเวลาเราทำอาหารนะครับ เราอยากรู้ว่าส่วนผสมหลาย ๆ อย่าง เช่น น้ำตาล น้ำปลา พริก มันส่งผลต่อรสชาติโดยรวมของต้มยำถ้วยเดียวของเรายังไงบ้าง multiple regression ก็ทำหน้าที่คล้าย ๆ กันแบบนั้นเลย
ทีนี้มาดูคาถากันภัยที่คู่มือนี้เขาแนะนำให้ใช้กันครับ ลองดูประโยคบนสไลด์ดีๆนะครับ มันไม่ใช่แค่การรายงานผลธรรมดา แต่มันคือเกราะชั้นดีที่ถูกคิดมาอย่างฉลาดแล้ว ประโยคนี้เนี่ยเขาจะยอมรับไปก่อนเลยแบบนอบน้อมว่า เออ เราใช้วิธีสุ่มตัวอย่างที่อาจจะมีจุดอ่อนอยู่นะ แต่ในขณะเดียวกันก็ตอกย้ำกลับไปอย่างหนักแน่นว่า ข้อมูลเนี่ยมันเหมาะสมที่จะนำมาวิเคราะห์นะ โอ้โห นี่มันคือศิลปะของการปิดประตูใส่หน้าคำถามจุกจิกชัดๆเลยครับ
แล้วทำไมวิธีนี้มันถึงได้ผลสุดๆ ข้อแรกเลยนะ มันแสดงให้เห็นว่าเรามองการไกลแล้วก็ซื่อสัตย์ครับ คือยอมรับจุดอ่อนของตัวเองไปก่อนเลย สอง คือการใช้คำที่ฉลาดมากครับคำว่าเหมาะสมเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลย ไม่ได้อวดอ้างว่าสมบูรณ์แบบ และ สาม อันนี้คือหมัดเด็ดเลยครับ คือการชิงดักคอในประเด็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วว่าต้องโดนถามแน่ๆ นี่แหละครับคือการคุมเกมของจริง ไม่ใช่การรอตั้งรับ
เอาละครับ หลังจากที่เราตั้งการ์ดป้องกันอย่างแน่นหนาแล้ว กลยุทธ์ต่อไปก็คือการรุกกลับครับ แต่ไม่ใช่การรุกด้วยข้อมูลเยอะๆนะครับ แต่เป็นการรุกด้วยภาพลักษณ์ เราจะมาดูกันว่าคู่มือนี้เขาสอนวิธีสวมบทบาทผู้บริหารเพื่อให้งานวิจัยของเราเนี่ยดูน่าเชื่อถือแล้วก็นำไปใช้ได้จริงยังไง
เห็นสมการบนสไลด์นี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจนะครับ นี่ไม่ใช่คลาสคณิตศาสตร์ แต่มันคือเครื่องมือสร้างภาพลักษณ์ชั้นยอดเลยล่ะ หัวใจของมันไม่ได้อยู่ที่ว่าสูตรนี้คำนวณยังไง แต่มันคือการสื่อสารที่ทรงพลังมากครับ มันย่อยเรื่องวิชาการที่ดูยากๆ ให้กลายเป็นสูตรสำเร็จของผู้บริหารที่บอกเราง่ายๆเลยว่า ถ้าอยากให้คนกลับมาใช้เทคโนโลยีของเรานะ ก็ต้องลดความกังวลเรื่องข้อมูลส่วนตัวลง แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้ได้ แค่นั้นเลย กลยุทธ์นี้มัน work เพราะมันเปลี่ยนหมวกของผู้พูดทันทีเลยครับ จากนักวิจัยกลายเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจทันที มันกรองเอาความซับซ้อนทางคณิตศาสตร์ที่น่าปวดหัวออกไป เหลือไว้แต่แก่นที่ผู้บริหารอยากฟัง นั่นก็คือปัญหาและทางออก มันทำให้งานวิจัยชิ้นนี้ไม่ได้จบอยู่แค่ในเล่มครับ แต่พร้อมที่จะถูกเอาไปใช้จริงในองค์กรได้เลย และแล้วก็มาถึงท่าไม้ตายสุดท้ายครับ หลังจากที่เราป้องกันตัวเองได้แล้ว สร้างภาพลักษณ์ที่ดีแล้ว ก็ถึงเวลาปิดจ็อบด้วยการเสนอทางออกที่กรรมการปฏิเสธไม่ลง การจัดโครงสร้างข้อเสนอแนะให้มันคม ชัดเจนแล้วก็เอาไปทำตามได้ทันทีนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญ คู่มือนี้แนะนำให้เราเสิร์ฟทางออกเป็นคอร์สเมนู สาม ระดับเลยครับ คือเริ่มจากภาพใหญ่ที่ระดับนโยบาย ขยับลงมาที่ระดับกลาง คือการบริหารจัดการ และจบด้วยการลงมือทำจริงในระดับปฏิบัติการ การทำแบบนี้มันแสดงให้เห็นทันทีแล้วว่า เราไม่ได้คิดแค่ชั้นเดียว แต่เรามองขาดเห็นภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ มันคือการบอกกรรมการไปเลยว่า ผมไม่ได้มีแค่ไอเดียนะ แต่ผมมีแผนการที่พร้อมใช้งานจริงมาให้เลย เอาละครับ พอเราเอาทั้ง สาม กลยุทธ์นี้มาร้อยเรียงเข้าด้วยกันนะ มันไม่ใช่แค่เทคนิคเล็ก ๆ น้อยๆแล้วล่ะครับ แต่มันทำให้เราเห็นพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จในการสื่อสารที่เดิมพันสูงๆ ซ่อนอยู่ข้างในเลย จะเห็นได้เลยว่าความสำเร็จในการนำเสนอครั้งเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของข้อมูลที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันคือการเล่าเรื่องที่ดีที่สุดต่างหาก มันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความถ่อมตัวที่มาพร้อมกับวิสัยทัศน์ การวางตัวให้เป็นผู้แก้ปัญหา และการมอบแผนที่ที่ชัดเจนให้ผู้ฟังเดินตามได้
ดังนั้นนะบทเรียนสำคัญเลยก็คือ ในสังเวียนการสื่อสารเนี่ย คนที่มีข้อมูลดีที่สุดอาจจะไม่ใช่ผู้ชนะเสมอไปครับ แต่ผู้ชนะคือคนที่สามารถออกแบบการนำเสนอข้อมูลได้อย่างมีกลยุทธ์ที่สุดต่างหาก
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อก็คือ กลยุทธ์จากคู่มือลับเล่มนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันเชิงรุก การสวมบทบาทผู้บริหาร หรือการนำเสนอทางออกที่ชัดเจนเป็นระบบ เราจะสามารถเอาไปปรับใช้กับการพรีเซนต์งานครั้งต่อไป การประชุมครั้งหน้า หรือแม้กระทั่งการพูดคุยที่สำคัญในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างครับ